ก่อนจะละโลก ถ้าหากทำบาปกุศลไว้ ภาพของบาปกุศลนั้นก็จะมาปรากฏให้เห็น เช่นบางท่านก็เผลอมีอาการเผลอก็มี หรือเห็นเป็นภาพกรรมที่ตัวเองเคยทำไว้เช่น ถ้าเคยฆ่าสัตว์ ก็จะเห็นอย่างเช่นเคยฆ่าหมู ก็จะเห็นภาพของสัตว์หรือหมูที่เราเคยฆ่า หรือฆ่าวัว ก็จะเห็นภาพของ บางท่านในพระไตรปิฎกสมัยพระพุทธกาล ก่อนจะละโลก เคยฆ่าสัตว์ไว้เยอะ ก่อนจะละโลกก็ ร้องทุรนทุราย แล้วก็วิ่งไปในบ้าน ตลอดเจ็ดวันเหมือน บอก นะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ยกขึ้นมา นี่ก็คือสามเรื่องสุดท้าย ทีนี้ ก็มาถึง โยมแม่จุรีรัตน์ โยมแม่จุรีรัตน์แซ่ตั้ง ซึ่ง ก็ป่วยด้วยอาการมะเร็ง ลำไส้ แล้วก็ คุณหมอก็ได้ดูแลรักษาเป็น ลูกๆก็ได้ดูแลมาเป็นอย่างดีแล้วก็ตลอดชีวิตของ ที่ต้องเรียกว่าโยมอมรานะ คือโยมแม่ ตลอดชีวิตเนี่ยคุณแม่ ทำ เปิดร้าน เปิดร้านขายเครื่องสังฆภัณฑ์นะชื่อร้านรวมพลและขายเครื่องทำบุญอยู่ที่ตลาดหนองกี่ ก็ โยมแม่เนี่ยจะขายเครื่องทำบุญแล้วก็สิ่งที่ ชอบก็คือ ถ้ามีจัดงานแม่ก็จะใส่ซองร่วมบุญไปด้วย ร่วมบุญไปด้วย เขา แล้วก็ ทุกๆวัน วันใดที่มีประกาศที่ตลาด อย่างเช่นหลวงพรมเนาะ ประกาศชวนร่วมบุญทอดผ้าป่า ร้านรวมพลก็จะใส่ซองไปด้วย ทำบุญ นี่คืออัธยาศัยที่คุณแม่ได้ทำ และก็ เมื่อเข้าวัด ได้ เรียนรู้เรื่องกฎแห่งกรรม ผมพี่เองก็เคยบอกโยมแม่ว่าเรื่องของอาชีพสุจริตทั้งหลาย ก็มีอยู่ เช่น ไม่ ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต หรือนำสัตว์ไปให้เขาฆ่า หรือไม่ทุจริตคดโกง พ่อแม่ได้ ได้เข้าวัดได้ฟังธรรม ก็เลิกสิ่งเหล่านั้น ทั้งหมดนะ แล้วก็ ทำแต่กุศลคุณงามความดีแล้วก็สิ่งที่หลวงพี่เองตั้งใจมาแสดงธรรม ก็ไม่ถึงการแสดงธรรมหรอกนะ เพียงแค่ว่ามาเล่าให้ผู้ร่วมงานในวันนี้ ได้ทราบวัตถุประสงค์ และความตั้งใจ ของโยมแม่ ก็คือว่า ช่วงที่โยมแม่ป่วย ก็จะได้สั่งสมบุญอยู่เป็นประจำตลอดเวลา เช่น พี่เองก็จะพาโยมแม่ไปวัด ไปบูชาเจดีย์ แล้วก็พาปล่อยปลา ช่วงที่ป่วยอยู่บนเตียง ก็ได้นิมนต์พระ พระลูกชายออกไปตามนิมนต์พระอาจารย์ไป ไปให้โยมแม่ได้สั่งสมบุญ แล้วก็คุยกับโยมแม่นะ ว่า จริงๆแล้วเรื่องของการตาย เป็นเรื่องที่เราต้องเจอกันทุกคน ไม่ว่าใคร แล้วการตายเนี่ย ไม่มี วันบอกอายุขัย เหมือนปลากระป๋องหรือนมกล่อง ที่มีอายุขัยหมดอายุบอกวันหมดอายุขัย ในชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ได้มี ฉลากติดไว้ นะ เพราะฉะนั้นแต่ว่าแม้ไม่มีฉลากก็ เราทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะ บางคน ก็เสียชีวิตก่อนก็มี บางคน ก็อายุขัยยืนยาวแต่เราทุกคนต้องเจอ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกโยมแม่ว่า โยมแม่ ไม่ว่าเราจะป่วย หรือเราจะไม่ป่วย โยมแม่ต้องสั่งสมบุญนะ แล้ว ตั้งใจทำบุญให้ดีแล้วบุญที่เราทำเนี่ย จะเป็นเสบียงติดตามรวมตัวเราไปข้ามภพข้ามชาติ เพราะว่าทรัพย์สมบัติที่เราได้หามา ข้าวของ คนบ้านรถ ทั้งหลาย ที่เราได้ สั่งสมมาใช้ชีวิตทั้งชีวิต หาสิ่งเหล่านั้นมาเกียรติยศก็ดี ทรัพย์ก็ดี วันที่เราละโลกไปแล้ว เราไม่สามารถเอาไปได้เลย แต่สิ่งที่จะติดตามตัวโยมแม่ไป ข้ามภพข้ามชาติ ก็คือบุญ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกโยมแม่ว่าโยมแม่ แม้จะป่วย ก็ให้สั่งสมบุญ แล้วสั่งสมบุญไม่พอ ก็ต้องทำภาวนาด้วย เพื่อที่ใจจะได้ผ่องใส ท่านบอกว่า จิตเต สังกิริเถ ทุกขติปาติกังขา จิตเตอสังกิริเถ สุขติปาติกังขา เมื่อจิต เศร้าหมองไม่ผ่องใส ทุกขติเป็นที่ไป เมื่อใดที่จิตผ่องใสไม่เศร้าหมอง สุคติเป็นที่ไป ก็ต้องบอกโยมแม่แบบนี้ แม้ในวันที่โยมแม่มีอาการป่วย กินไม่ได้ ต้องต่อสายยาง ต่อสายยางแล้วเอาท่ออาหารเข้าไปก็อ้วกออกมา เราก็เข้าใจแล้วว่าอาการโยมแม่ป่วย แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือ บอกโยมแม่ว่าต้องทำภาวนา แม้ร่างกายจะเจ็บป่วย แต่ใจก็ไม่ป่วย เพราะฉะนั้นต้องทำภาวนานะโยมแม่ ให้ทำภาวนาสัมมาอรหัง นึกถึงพระ ให้พระคุ้มครอง ท่านก็ตั้งใจทำนะจ๊ะ แล้วก็ ก็ถามโยมแม่นะว่าโยมแม่ณตอนนี้เนี่ยที่นอนอยู่บนเตียงเนี่ยนะ ห่วงอะไรไหม ท่านก็บอกไม่ได้ห่วง ห่วงพระไหม ไม่ห่วง ห่วงลูกไหม หมออัญญรัตน์แพทย์หญิงอัญญรัตน์ Tanrattananont ห่วงไหม บอกไม่ห่วง โยมเจอิน อัญญรัตน์ Tanrattananont ห่วงไหม ก็บอกว่าไม่ห่วง ถ้าไม่ห่วงอย่างนี้นะ โยมแม่อ่ะอีกอัน ถามก่อนว่า บ้านที่ร้านร้านลมพลพาณิชย์เนี่ย ห่วงไหม โยมแม่ก็บอกไม่ห่วง ถ้าถ้าอย่างนี้ไม่ห่วง ไม่มีอะไรที่จะต้อง ไปยึดติด เพราะว่าอะไร แม้เราจะสั่งสมบุญมากมายเพียงใดนะจ๊ะ แต่ถ้า จิตที่เราเป็นห่วง ห่วงทรัพย์ ก็จะอยู่กับทรัพย์ ห่วงบ้านก็จะอยู่กับบ้าน เมื่อตายไปแล้วนะจ๊ะ เมื่อหลุดวิญญาณหลุดออกมาจากร่าง ห่วงบ้านก็จะอยู่กับบ้าน ห่วงเสื้อผ้าก็จะอยู่กับเสื้อผ้า บางคนห่วงสมบัติ เราก็ ไปเป็นกุศลก็เป็นทรัพย์สมบัติ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่ ต้องคอยตอกย้ำโยมแม่อยู่เป็นประจำว่าห่วงไหม ถ้าไม่ห่วงตอบอย่างนี้ว่าไม่ห่วงถ้าไม่ห่วงเนี่ย ให้โยมแม่ทำภาวนา ทำภาวนาให้ใจใส ใจสว่าง แล้ว ถ้าหมดลมเมื่อไหร่ ก็คือ เสียชีวิตนั่นแหละ เมื่อใดที่ กายกับใจแยกจากกันหรือร่างกายและวิญญาณ แม้กายตายแต่วิญญาณก็จะหลุดออกจากร่าง ภาษาพระท่านเรียกว่า กายละเอียด คือวิญญาณนั่นแหละหลุดออกมานะ ถ้า หมดลมแล้วหลุดออกมาแล้ว ไม่ต้องไปห่วงใคร ให้ มาดูร่างกายแล้วก็ขอบคุณร่างกายของเราที่ได้ใช้มาตลอดเจ็ดสิบปี ให้มาดูร่างกายแล้วก็ขอบคุณ จากนั้นก็ให้นึกถึงบุญ แม้เป็นวิญญาณหล่นออกมาแล้วเป็นร่างเป็นคนละเอียดละเอียดนี่แหละนะ หยาบๆก็เห็นกายเนื้อ แต่ว่าถ้าวิญญาณหล่นออกมาแล้วก็จะเป็นกายคล้ายมนุษย์นี่แหละ ให้นั่งทำภาวนา นึกถึงบุญ แล้วเมื่อนึกถึงบุญจากกายหยาบก็จะเปลี่ยนเป็นกายทิพย์ ถ้าทำอย่างนี้ได้แล้วให้โยมแม่ ไม่ต้องมาบ้านนะ แต่ถ้ามีราชรถเรามาดูบ้านสักนิดก็พอไหว แต่ถ้ากายยังไม่เปลี่ยนยังไม่มีราชรถ ก็ให้มุ่งหน้าไปวัดเลยก็แล้วกัน พระอาจารย์ก็เอ๊ะไม่แน่ใจว่าโยมแม่จะเปลี่ยนเป็นกายทิพย์แล้วหรือยัง ก็อาสา ไม่รู้หรอกพี่ณัฐพงศ์เนาะก็พาไป ที่วัด มาทำภาวนา ไปไหว้พระเจดีย์ก่อนไปนั่งสมาธิให้ทำอย่างนั้น ก่อนหมดลมเราก็บอกกัน นะ ก็บอกกับโยมแม่อย่างนี้ ซึ่ง ในช่วงสองสามวันที่โยมแม่ก่อนจะละโลกมีสติดีทุกอย่าง พูดคุยพูดเล่น คุยทั่วไป สอนธรรมะสอนทำสมาธิภาวนา ก็ตอบได้หมด แม้กายจะป่วย แต่ใจไม่ป่วย คุยเรื่องบุญเรื่องกุศลคุยเรื่องทุกเรื่อง ถามตอบได้หมดเพราะฉะนั้น ตัวหลวงพี่เองลูกๆเองอุ่นใจ แล้วเมื่อเป็นอย่างนี้โยมแม่ตั้งใจทำภาวนา ก่อนวันที่จะละโลกพระอาจารย์ก็ได้ไปเยี่ยมนะ แล้วก็คุย ให้โยมแม่ พาโยมแม่บูชาเจดีย์ แล้วก็พาโยมแม่สวดมนต์ทำวัดเย็น แม้เครื่องหายใจจะครอบอยู่ แต่ใจท่าน อยากที่จะสวดมนต์ พระที่จะสวดมนต์ ก็จะสวด ขยับปากสวด สวดเสร็จแล้ว ก็ได้ทำบุญถวายผ้าไตร ถวายเทียนธรรม ถวายปัจจัย พระก็ได้ให้พร ให้พรเสร็จก็คุยกับโยมแม่แล้วก็ สอนโยมแม่นั่งสมาธิภาวนา แล้วก็ อาการร่างกายก็จะยังมีอยู่นะ มีเรื่องของการอ้วก ลูกสาวก็ได้ดูแล ผู้ช่วยพยาบาลก็ได้ดูแล แล้ว วันที่โยมแม่หมดลม ก็ ไปอย่างสงบเหมือนคนนอนหลับ เมื่อหมดลมแล้วพี่สาวก็โทรหาหลวงพี่แล้ว หลวงพี่เองก็ มาจากที่ชลบุรีนั่งรถมา หมดลมตอนตีหนึ่ง สิบเก้านาที แล้วก็โทรมาหลวงพี่ พอดูว่าเอ๊ะผู้ช่วยพยาบาลก็ไปจับตัวดู เอ๊ะเห็นไม่มีลมหายใจก็เลยบอกพี่สาว พี่สาวก็ไปจับอ้าวไม่มีลมหายใจ ก็โทรมาหา พี่เองก็บอกว่าให้รอก่อน แล้วก็ เดี๋ยวพระไป พระไปก็แม้ร่างกายที่หมดลมแล้วนะจ๊ะ ก็ มั่นใจว่าคงอยู่แถวห้องนั่นแหละเนาะ ก็ไปสอนโยมแม่ว่าเออหลุดออกมาจากร่างกายแล้วนะ ให้ ทำสมาธิ แล้วพระมาแล้ว พอไปถึงก็สักตีสาม ก็สวดมนต์พาโยมแม่สวดมนต์ทำวัดเช้า ด้วยกันกับพระอาจารย์สามรูปก็สวดมนต์ด้วยกัน บอกโยมแม่ถ้านั่งอยู่ก็ สวดมนต์ทำวัดเช้าด้วยกันแม้จะไม่เห็นตัวนะ ก็ส่งอย่างนี้ในขณะที่ โยมแม่ก็มี มีศรัทธา ก็อยากจะบริจาคร่างกาย ให้กับโรงพยาบาล เมื่อตรวจร่างกายแล้วก็ได้บริจาคดวงตาคุณหมอก็มานำดวงตา พี่สาวก็ช่วยแล้วก็ทำขณะนั้นหลวงพี่ก็พาสวดมนต์ นั่งสมาธิกับพระอาจารย์ เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ติวกันก่อนละโลก ละโลกเสร็จก็ ไปสอนอีกนะ เพราะฉะนั้น ก็ก็ปลื้มใจ ในบุญกุศลคุณงามความดี ที่แม่จุรีรัตน์ได้ทำนะ แล้วก็มั่นใจว่าสิ่งที่โยมแม่ ได้ทำก็จะเป็นสิ่งที่นำตัวท่านเองให้ไปสู่สุคติ นี้จึงเป็นที่มาของบทเทศที่ว่า โยจะวัสสตังสิจีเวอปัสสะพยัพยะ เอกาหังชีวิตังไสโยอปัสสโตพยัพยะ ผู้ไม่เห็นความเกิดดับถึงมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี สู้ผู้ที่เห็นความเกิดดับมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวไม่ได้ เพราะฉะนั้นเทศนาที่หลวงพี่ได้นำมาแสดงให้กับญาติโยมในวันนี้ ก็เป็น case study แล้วก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลในวันนี้ ก็ อยากจะให้สิ่งนี้เป็นแรงบันดาลใจให้กับ ญาติโยมทุกท่าน ว่า ชีวิตของเรา ไม่ได้เกิดมาแล้วสูญ แต่เกิดมาแล้ว มีการเวียนว่ายตายเกิด สิ่งที่จะนำ ชีวิตทุกคน ไปสู่ทุคติ หรือสุคติ ก็อยู่ที่ บุญกุศล และอกุศลที่ตัวเองได้กระทำไว้ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ญาติโยมทุกท่านนะ เมื่อมีชีวิตอยู่ มีร่างกายอยู่ อย่าประมาทในชีวิต ให้ตั้งใจสั่งสมบุญกุศล คุณงามความดีไปด้วย นอกจากที่เราจะต้องทำหน้าที่การงานทำมาหากินรับผิดชอบครอบครัวสังคมก็ดี ให้แบ่งเวลา ทำบุญกุศลคุณงามความดีแล้วบุญกุศลคุณงามความดีนี่แหละ จะนำญาติโยม เมื่อถึงคราวที่หมดลม ก็จะได้เป็นเครื่องเป็นที่พึ่ง นำเราไปสู่สุคติ ที่แสดงพระธรรมเทศนามาในวันนี้ก็ล่วงเลยไปได้สามนาทีนะจ๊ะ ก็ขออานิสงส์ผลบุญ ที่หลวงพี่ได้แสดงธรรมในวันนี้ ขอบุญกุศลที่ได้แสดงธรรม ในวันนี้ก็ขอบุญกุศลนี้ บูชาธรรม แด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง ขอบูชาบุญกุศลนี้ ที่เกิดจากการแสดงธรรม ถวายแด่พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนี หลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ขอบุญที่ได้เกิดจากการแสดงธรรมในวันนี้ ขออุทิศให้แก่ โยมแม่จุรีรัตน์แซ่ตั้งผู้เป็นที่รัก ดั่งดวงใจของลูกๆทุกๆคน ขอบุญกุศลนี้ให้โยมแม่ ไปสู่สุคติ และก็ขอบุญกุศลนี้ที่ได้แสดงธรรม จงมีแก่ญาติโยมทุกท่าน ที่ได้แสดงธรรมมาณ วันนี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน ขอเจริญพร